สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักร ประจำวันพุธในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 2022 วันนี้นะครับเราจะอธิษฐานเผื่อหัวข้อสังคมและการศึกษา พระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรม2เปโตรบทที่1ข้อที่5ได้บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า เพราะเหตุนี้เองท่านจงอุตส่าห์จนสุดกำลังที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อเอาความรู้เพิ่มคุณธรรม พี่น้องครับถ้าสังคมไทยมีความรู้และคุณธรรมที่ถูกต้องสังคมก็จะสงบสุข มีความปลอดภัยมากกว่านี้ ความรู้ในที่นี้นะครับหมายถึงความรู้ที่เรารู้จักพระเจ้าและดำเนินชีวิตในทางของพระองค์สังคมจะถูกปลดปล่อยจากความผิดบาปโดยการที่เราทั้งหลายได้รู้จักกับพระเจ้า หัวข้อที่จะให้เราอธิษฐานร่วมกันในวันนี้นะครับหัวข้อที่1อธิษฐานเพื่อสังคมไทยที่จะได้รับการศึกษาที่ดีมีความรู้สติปัญญาทั้งจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ทางด้านจิตใจให้มีศีลธรรมคุณธรรมที่ดีเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในสังคมของเราให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับสังคมและประเทศชาติของเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกให้เราทั้งหลายได้เกิดมาเป็นคนไทยได้มีส่วนอยู่ในแผ่นดินไทยข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรระบบการศึกษาที่คนไทยทุกคนจะสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ที่ทุกๆคนจะสามารถเรียนหนังสือขอพระเจ้าทรงโปรดอย่าให้มีคนหนึ่งคนใดที่มีอุปสรรคจากสิ่งต่างๆที่ทำให้เขาไม่ได้เรียนขอพระเจ้าอวยพรให้คนที่อยากเรียนที่จะได้เรียน ข้าแต่พระเจ้าและเราขออธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรระบบการศึกษาที่ดีเพื่อที่จะเพิ่มพูนสติปัญญาความรู้ให้กับประชากรไทยโดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนที่จะได้รับการอบรมสั่งสอนจากสติปัญญาที่ถูกต้องข้าแต่พระเจ้าและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเด็กๆเหล่านี้ที่จะได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจและฝ่ายจิตวิญญาณเช่นเดียวกันเพื่อที่เขาทั้งหลายจะมีคุณธรรมจริยธรรมในชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้าเพื่อสิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาผู้คนในสังคมในประเทศชาติของข้าพระองค์ทั้งหลายให้จำเริญขึ้นให้มีสติปัญญาที่ดีให้มีคุณธรรมที่ดีและให้มีจริยธรรมที่ดีข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่ได้รับการพัฒนาทางด้านทรัพยากรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านบุคลากรและบุคคลด้วยข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่2นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อระบบการศึกษาไทยนะครับการศึกษาของประเทศไทยนะครับที่จะมีความเหมาะสมกับผู้คนสังคมหรือเหมาะกับเด็กในยุคสมัยในปัจจุบันให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์เผื่อระบบการศึกษาในประเทศไทยข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้สติปัญญาผู้ที่มีส่วนในการคิดค้นในการคิดบทเรียนหรือในการคิดหลักสูตรต่างๆที่จะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระองค์เพื่อที่จะสามารถผลิตบทเรียนที่เหมาะสมให้กับเด็กสังคมในปัจจุบันในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยความรวดเร็วขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่ระบบการศึกษาของประเทศของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะสามารถพัฒนาได้เทียบเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ข้าแต่พระเจ้าที่จะเป็นการศึกษาที่ไม่ล้าหลังแต่จะเป็นการศึกษาที่ได้รับการพัฒนาอย่างทันสมัยอยู่เสมอขอพระเจ้าอวยพรเพื่อสิ่งเหล่านี้จะปรับและถูกประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับชีวิตของเด็กๆแต่ละคนข้าแต่พระเจ้าแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปด้วยความรวดเร็วแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงประทานฤทธิเดชฤทธิ์อำนาจสามารถให้สติปัญญากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์เพื่อที่จะมีกำลังกายกำลังใจมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์เพื่อที่สามารถหล่อหลอมและผลิตสื่อที่เหมาะสมให้กับลูกหลานนักเรียนสังคมไทยในปัจจุบันที่จะเติบโตในทางที่ถูกต้องขอฝากระบบการศึกษาให้ได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่3นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อสังคมที่จะปลอดภัยนะครับจากอุบายมุขต่างๆความรุนแรงการทะเลาะวิวาทการใส่ร้ายป้ายสีหรือการแตกก๊กแตกเหล่ากันนะครับขอพระเจ้าอวยพรที่จะเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เราอธิษฐานเผื่อสังคมประเทศชาติเราด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานเผื่อสังคมประเทศชาติของข้าพระองค์ทั้งหลายที่สังคมและบ้านเมืองของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะเต็มไปด้วยความสงบสุขความร่มเย็นและความปลอดภัยขอพระเจ้าทรงโปรดขจัดอบายมุขต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมในชุมชนของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าการทะเลาะวิวาทมากมายที่เกิดขึ้นความแตกแยกความชิงชังขอพระเจ้าทรงโปรดขจัดออกไปขอพระเจ้าประทานความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสันติสุขและการอยู่ท่ามกลางกันและกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยให้เกิดขึ้นในท่ามกลางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าปัญหาการใส่ร้ายปัญหาการนินทาปัญหาการชิงชังขอให้ถูกขจัดออกไปเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นนิสัยเก่าที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตที่สวมนิสัยใหม่หรือชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ที่จะมีผลของพระวิญญาณของพระเจ้าสำแดงในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถเป็นเกลือเป็นแสงสว่างเป็นโคมไฟและเป็นตะเกียงของพระเจ้าส่องไปยังสังคมที่กำลังมืดมนในเวลานี้ขอพระเจ้าใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นคนงานของพระเจ้าที่จะมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงสังคมบ้านเมืองประเทศชาติให้ดีขึ้นผ่านทางการสำแดงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่4นะครับ ให้เราอธิษฐานชีวิตส่วนตัวเรากับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่ชีวิตของเราทั้งหลายจะติดสนิทกับพระเจ้าพึ่งพาพระองค์แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใดและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านั้นให้นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อชีวิตของเราด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและพี่น้องทุกๆท่านที่จะมีชีวิตส่วนตัวที่ติดสนิทกับพระเจ้าในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคัมภีร์หรือการนมัสการสรรเสริญพระองค์เป็นการส่วนตัวในแต่ละวันขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะติดสนิทและพึ่งพาพระองค์ในทุกๆด้านข้าแต่พระเจ้าขอให้พระเจ้าทรงเป็นที่หนึ่งในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอไม่ว่าจะทำสิ่งใดไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนใดขอพระเจ้าทรงโปรดเป็นผู้นำหน้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำหน้าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนตะเกียงที่ส่องเท้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เดินผิดพลาดจากทางของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่เคียงข้างที่จะคอยประคบประคองให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นไม่ล้มลงหรือไม่ออกจากทางของพระองค์และขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ภายในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสำแดงชีวิตและความชอบธรรมของพระเจ้าออกมาให้กับผู้คนที่อยู่รอบข้างได้เห็นและได้รับพระพรผ่านทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นเดียวกันขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อเจอปัญหาจะไม่พึ่งพาการช่วยเหลือจากมนุษย์ก่อนแต่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเรียนรู้ที่จะแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใดเพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เห็นถึงการอวยพรการช่วยกู้และการเพิ่มเติมของพระเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอฝากพี่น้องและชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนให้มีชีวิตที่ติดสนิทแน่นแฟ้นกับพระองค์อยู่ทุกวันข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่5นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อสติปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานของเรานะครับที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะครับที่จะได้รับสติปัญญาที่มาจากพระองค์นะครับแม้ว่าการศึกษาเล่าเรียนในปัจจุบันนี้จะมีการเรียนที่หนักขึ้นนะครับและมีรูปแบบในการเรียนออนไลน์นะครับแต่ขอพระเจ้าเสริมกำลังและให้ผลการเรียนของเด็กๆลูกๆหลานๆของเราที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อที่เขาจะสามารถสำแดงและเป็นพยานให้ถึงเรื่องราวและความช่วยเหลือของพระเจ้าผ่านทางการเรียนของเขานะครับให้เราอธิษฐานเผื่อนักเรียนวัยเรียนด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงลูกหลานหรือนักเรียนที่กำลังอยู่ในช่วงศึกษาวัยเรียนอยู่นั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังให้สติปัญญาที่เขาจะได้รับสติปัญญาที่มาจากพระองค์ได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าประทานความรู้ความจดจำที่ดีให้กับเขาทั้งหลายเพื่อที่เขาจะสามารถจดจำในสิ่งที่เรียนรู้มาได้อย่างถูกต้องขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังแม้ว่าในปัจจุบันรูปแบบการเรียนนั้นจะมีการเปลี่ยนระบบไปมากมายและจะต้องเรียนอย่างหนักขอพระเจ้าให้เขาที่จะมีกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าประทานหัวใจที่จดจ่อในบทเรียนขอพระเจ้าประทานกำลังสติปัญญาและขอพระเจ้าทรงโปรดให้เขามีความชื่นชมยินดีในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆในช่วงวัยของเขาได้อย่างเหมาะสม ขอพระเจ้าอวยพรที่เขาจะมีการเรียนเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ คนใดที่มีการผลการเรียนน้อยก็ขอพระเจ้าเพิ่มพูนให้เขามีสติปัญญาที่มาจากพระองค์ และคนใดที่มีการเรียนที่เป็นหน้าที่พอใจแล้ว ที่เขาจะสามารถได้รับกำลังและสามารถรักษาความดีที่เขาได้ทำไว้ เพื่อพระนามของพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านทางการเรียนของเขาด้วย ขอฝากลูกหลานของเราทั้งหลายที่จะมีสติปัญญาที่จะรู้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดเป็นที่ชอบน้ำพระทัยของพระเจ้า และเป็นสิ่งใดที่ดียอดเยี่ยม ขอฝากลูกหลานในวัยเรียนให้ได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ เราจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่ 6 นะครับ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังลูกหลานของเรา แม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อาจจะส่งผลกระทบต่อการเรียนแทบจะ 100% เลยนะครับ ที่ทุกๆโรงเรียนมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนให้ไปในระบบออนไลน์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังครับ ที่ลูกหลานของเราจะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ ได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าในการเรียนแต่ละวันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังให้กับลูกหลานในวัยเรียนของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่แม้ว่าในปัจจุบันท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เด็กๆทุกคนจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ไปเรียนบนหน้าจอ วันละหลายๆชั่วโมง ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลัง แม้ว่าจะมีความเหนื่อยล้าจากการเรียนในระบบออนไลน์ แม้ว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจ หรือแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยาก แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยลูกหลานของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ ที่เขาจะไม่ท้อใจและไม่อ่อนละอายใจ แต่ขอพระเจ้าประทานไฟในหัวใจให้กับเขาทั้งหลาย ที่จะมีจิตใจที่อยากจะเรียนรู้ มีจิตใจที่อยากจะแสวงหา และมีความรับผิดชอบในการเรียนในแต่ละวัน ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยลูกหลานของข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าจะต้องอยู่บนหน้าจอและรู้สึกล้าเป็นอย่างมาก แต่ขอพระเจ้าเสริมกำลัง ขอพระเจ้าช่วยเหลือ ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานสันติสุขและขอพระเจ้าเป็นความหวังใจให้กับเขาทั้งหลายในการเรียนแต่ละวันด้วย ให้เขาทั้งหลายที่จะรู้ว่ามีพระองค์ทรงอยู่เคียงข้าง และพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเขาทั้งหลาย ในวันที่เขาทั้งหลายรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรืออ่อนแอ ขอฝากเด็กๆในวัยเรียนให้ได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ ข้าพระองค์จึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่ 7 นะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราในวัยเรียนที่จะมีสมาธิและมีการจดจ่อในการเรียนนะครับ ขอพระเจ้าประทานจิตใจที่จดจ่อให้กับคนหนุ่มสาวในวัยเรียนที่จะสามารถจดจ่อกับเนื้อหาในการเรียนในแต่ละวันนะครับ ที่เขาจะสามารถตั้งใจนะครับ มีสมาธิและไม่มีหัวใจหรือ สิ่งที่มาดึงความสนใจของเขาออกไป ที่จิตใจเขาจะไม่วอกแวก แม้ว่าในปัจจุบันนะครับ แม้ว่าจะมีสิ่งต่างๆที่มาดึงความสนใจของเขาให้ออกจากห่างทางของพระเจ้า หรือจากบทเรียนนะครับ ผ่านทางโลกโซเชียลหรืออินเทอร์เน็ต แต่ขอพระเจ้าให้เขาที่เขาจะมีวินัยและได้รับการช่วยที่มาจากพระเจ้า ที่จะสามารถจดจ่อในสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบได้อย่างถูกต้องให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรลูกหลานเด็กวัยเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาวในปัจจุบันที่อาจจะมีสมาธิสั้นลงขอพระเจ้าประทานกำลังขอพระเจ้าประทานสติปัญญาประทานสมาธิความจดจำและการจดจ่อให้กับคนหนุ่มสาวในวัยนี้ที่เขาจะสามารถจดจ่อกับสิ่งที่เขาจะต้องทำในเวลานี้นั่นก็คือการเรียนขอพระเจ้าอวยพรให้เขาจะมีสมาธิมีความตั้งใจจดจ่ออยู่กับบทเรียนแม้ว่าจะมีสิ่งต่างๆที่มาคอยดึงดูดความสนใจของเขาทั้งหลายให้ออกจากทางที่เขาควรจะเดินขอพระเจ้าปกป้องอารักขาดูแลชีวิตของเด็กๆคนหนุ่มสาวเหล่านี้ที่จะอยู่ในทางของพระเจ้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาดึงหรือพรากเขาออกไปจากทางของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่เขาจะยำเกรงพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าได้รับการปกป้องที่มาจากพระองค์ที่เขาทั้งหลายจะไม่ล้มลงในความบาปที่เขาทั้งหลายจะไม่เป็นเหยื่อของการทดลองแต่ให้พระเจ้าประทานกำลังและชูเขาขึ้นที่เขาจะมีกำลังที่มาจากพระองค์ได้สามารถชนะการทดลองหรือสิ่งต่างๆที่จะมาล่อลวงเขาให้ดึงออกไปจากทางของพระองค์หรือล่อลวงเขาจากทางที่เขาควรจะเดินไปแต่ขอพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยปกป้องคุ้มครองอารักขาลูกหลานของข้าพระองค์ทั้งหลายให้อยู่ในทางของพระเจ้าและดำเนินชีวิตในทางที่ควรจะเดินไปอยู่ทุกวันเวลาข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่8นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อชีวิตส่วนตัวของลูกๆหลานๆของเราในวัยเรียนนะครับ แม้ว่าการที่จะต้องมีชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์เกือบตลอด 24 ชั่วโมงหรือเกือบที่จะ 100% บางครั้งนะครับเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าก็มีสื่อต่างๆที่แฝงไปด้วยค่านิยมของทางโลกนะครับหรือว่าที่มีสื่อที่สอดแทรกเรื่องความรุนแรงความเกลียดชังการทำร้ายกันนะครับหรือการดูถูกและสื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศผ่านหน้านะครับหรือผ่านตาบนโลกออนไลน์อย่างมากมายขอพระเจ้าปกป้องเด็กๆของเราครับที่จะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าไม่ว่าในที่แจ้งหรือในที่ลับที่เขาจะยำเกรงพระองค์และรักษาชีวิตของเขาให้อยู่ในทางของพระเจ้าระวังความคิดจิตใจและดำเนินชีวิตของเขาในแต่ละวันให้เราอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเด็กๆลูกหลานในวัยเรียนของข้าพระองค์ทั้งหลายที่หลายคนก็อยู่ในช่วงที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาว แม้ว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับโลกออนไลน์แทบจะ 100% และก็มีสื่อต่างๆ ที่ผ่านตาเขาในแต่ละวันสื่อเหล่านี้เต็มไปด้วยความรุนแรงค่านิยมของทางโลกความเกลียดชังการทำร้ายการดูถูกเต็มไปด้วยความผิดบาปทางด้านศีลธรรมความบาปเรื่องเพศขอพระเจ้าปกป้องเด็กๆลูกหลานของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ที่เขาจะเลือกดูในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เหมาะสมสิ่งใดเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัยที่เขาจะละเว้นที่เขาจะไม่ดูและเขาจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าไม่ว่าชีวิตที่ต่อหน้าคนทั้งปวงในที่แจ้งหรือชีวิตส่วนตัวในที่ลับที่เขาจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าอยู่ทุกวันเวลาขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้เด็กๆเหล่านี้ที่จะมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์และเขาจะรู้อยู่ว่ามีพระเจ้าที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังแต่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นจิตใจ ความคิดและชีวิตของเขาอยู่ทุกวันเวลาขอพระเจ้าอวยพรชีวิตส่วนตัวของเด็กๆทุกคนที่จะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตถวายให้กับพระเจ้าและเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัยข้าพงษ์ทั้งหลายจึงฝากชีวิตส่วนตัวของลูกหลานอนุชนและคนหนุ่มสาวเด็กๆในวัยเรียนทุกคนให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ข้าพงษ์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อที่9นะครับ ขอให้เราอธิษฐานเพื่อสถาบันการศึกษาของคริสเตียนในประเทศไทยที่จะสามารถยืนหยัดในการประกาศและสอนจริยธรรมของพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในวันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายโมทนาสรรเสริญพระองค์ถึงความยิ่งใหญ่และแผนการของพระเจ้าที่ได้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในแผ่นดินไทย ขอบคุณพระเจ้าที่มีโรงเรียนคริสเตียนไทยมากมายที่ได้สืบสานและส่งต่อความเชื่อให้กับเด็กๆคนไทยได้ยินได้ฟังเรื่องราวพระกิตติคุณของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าถึงแม้ในปัจจุบันจะมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้หลายๆโรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนระบบการศึกษาไปตามยุคสมัยแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรโรงเรียนเหล่านี้ที่จะสามารถยืนหยัด ในแผ่นดินของพระเจ้าจะสามารถยืนหยัดในความเชื่อข้าแต่พระเจ้าขออวยพรสถาบันการศึกษาของคริสเตียนไทยทุกๆที่ที่จะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ ที่จะมีคุณภาพการศึกษาที่ดีและมีบทเรียนที่เหมาะสมและที่สำคัญที่จะมีวิธีการสอนเด็กๆเหล่านี้ให้อยู่ในทางที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีและดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรโรงเรียนคริสเตียนไทยทุกๆที่ที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับแผ่นดินไทยขอพระเจ้าอวยพรที่บุคลากรนั้นจะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ผู้บริหารจะได้สติปัญญาที่มาจากพระองค์และเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนเหล่านี้ที่จะเติบโตขึ้นเป็นเกลือและแสงสว่างและเป็นพลเมืองที่ดีให้กับประเทศชาติต่อไปขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้โรงเรียนสถาบันการศึกษาของคริสเตียนในประเทศไทยนั้นที่จะได้รับการช่วยกู้ได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์เพื่อที่จะได้เป็นเกลือและแสงสว่างให้กับแผ่นดินไทยอย่างแท้จริงเพราะข้าพงษ์ทั้งหลายเชื่อว่าการศึกษาจะช่วยพัฒนาอุปนิสัยให้กับเยาวชนลูกหลานนั้นได้ดีขึ้นและพระคัมภีร์หรือพระกิตติคุณจะมีฤทธิ์เดชเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เด็กๆเหล่านี้เติบโตขึ้นเป็นคนที่ดีของสังคมบ้านเมืองและประเทศชาติต่อไปขอฝากเรื่องการศึกษาและชีวิตกับพระเจ้าให้เป็นชีวิตที่ควบคู่และสอดคล้องกันในสถาบันการศึกษาคริสเตียนในประเทศไทยข้าพงษ์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับอยากจะให้เราอธิษฐานเพื่อสังคมคริสเตียนในประเทศไทยที่จะมีหัวใจที่กระตือรือร้นในการประกาศและสำแดงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าในชุมชนสังคมและประเทศชาติอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคริสเตียนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับไม่ว่าชีวิตของเขาจะอยู่ในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัยในที่ทำงานหรืออยู่ท่ามกลางเพื่อนๆของเขาให้เขามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างและสำแดงพระเจ้าให้กับคนรอบข้างได้เห็นอยู่เสมอให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในวันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรสังคมคริสเตียนในประเทศไทยที่จะมีหัวใจที่ให้ความสำคัญและกระตือรือร้นในการประกาศพระกิตติคุณเรื่องราวของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพราะสิ่งนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายรู้ว่าเป็นพระมหาบัญชาที่พระเจ้าทรงมอบให้กับข้าพงษ์ทั้งหลายทุกคนที่จะออกไปสั่งสอนคนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์และได้รู้จักกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่ข้าพงษ์ทั้งหลายจะสามารถสำแดงความรักของพระเจ้าในท่ามกลางชุมชนที่ข้าพงษ์ทั้งหลายได้อาศัยอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ข้าพงษ์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างในท่ามกลางในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยในที่ทำงานในท่ามกลางสังคมประเทศชาติหรือท่ามกลางชีวิตที่อยู่กับเพื่อนฝูงต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่ข้าพงษ์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าเป็นแบบอย่างสำแดงชีวิตให้กับคนรอบข้างได้เห็นถึงชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้องคริสเตียนที่ดีและให้เป็นคริสเตียนที่เหมาะสมกับการเป็นลูกของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเสริมกำลังแม้ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายที่จะต้องยืนหยัดในท่ามกลางชุมชนสังคมหรือค่านิยมที่ขัดต่อพระวจนะธรรมของพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าเสริมกำลังขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยที่ข้าพงษ์ทั้งหลายจะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์และที่จะสามารถยืนหยัดท่ามกลางกระแสสังคมโลกที่กำลังสวนกระแสกับทางของพระเจ้าได้ขอฝากพี่น้องคริสเตียนสังคมไทยที่จะมีหัวใจกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังกับพระเจ้ามีไฟของพระเจ้าอยู่ภายในเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างเป็นเกลือและแสงสว่างและให้เห็นถึงการประกาศพระกิตติคุณในแผ่นดินไทยเป็นสิ่งที่สำคัญจนกว่าประเทศไทยจะได้รับการฟื้นฟูจนกว่าประเทศไทยจะได้รับความรอดและจนกว่าประเทศไทยจะเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าแต่เพียงผู้เดียวข้าพงษ์ไทยจึงฝากชีวิตของข้าพงษ์ไทยทุกคนให้ได้รับการอวยพระพรเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ข้าพงษ์ไทยจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งสารพัดต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงมอบและประทานให้กับชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสที่ข้าพงษ์ทั้งหลายจะสามารถรับใช้พระเจ้าร่วมกันผ่านทางคำอธิษฐานเพื่อคริสตจักรเพื่อชุมชนเพื่อสังคมและเพื่อประเทศชาติขอให้คำร้องทูลของข้าพงษ์ทั้งหลายทุกๆอย่างในวันนี้จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดตอบคำอธิษฐานตามชอบพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพงษ์ทั้งหลายแต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขออย่ารีบเร่งตามใจข้าพงษ์ทั้งหลายแต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยและวันเวลาของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีชีวิตที่เต็มล้นด้วยการอธิษฐานขอให้คำอธิษฐานนั้นเป็นเหมือนกับลมหายใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอธิษฐานตอบพระองค์อยู่เสมอและตลอดทุกวันเวลาไม่ว่าเจอสถานการณ์ใดในชีวิตให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะอุทิศตัวอธิษฐานสุดกำลังสุดความสามารถเพื่อที่จะเป็นการพึ่งพาพระเจ้าอย่างแท้จริงข้าแต่พระเจ้าขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับผู้คนชุมชนสังคมประเทศชาติได้เห็นถึงความรักของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไวต่อการอธิษฐานแม้ว่าจะพบเจอสถานการณ์ใดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะพึ่งพาและขอความช่วยเหลือจากพระองค์ในทุกๆด้านข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานฝากทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในการอวยพรที่มาจากพระองค์ อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับและเราจะกลับมารับใช้พระเจ้าร่วมกันใหม่ผ่านคำอธิษฐานในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ